สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว ใครไม่เชื่อผมเชื่อพีท ทองเจือลั่นวัตถุปริศนาเหนือน่านฟ้ากระบี่คือ UFO เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักกรณีสมาชิกกลุ่มเครื่องบินบังคับเห็นวัตถุปริศนาบนท้องฟ้าที่มองด้วยตาเปล่าชัดเจน ขนาดใหญ่ประมาณรถบัสมีสีดำและเชื่อว่าสิ่งที่เห็นคือ UFO ล่าสุดนายวีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีและ คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้โพสต์ข้อความถึงเรื่องดังกล่าวจาก Facebook ตอนนี้ยังถือว่า ยังคงเป็น UFO เนื่องจากยังระบุไม่ได้ว่าเป็นอะไร UFO ครับถ้าแปลเป็นไทยก็คือหมายถึงวัตถุ ที่บินได้แต่ไม่สามารถระบุได้นะครับ ด้านพีท ทองเจือดาราชื่อดังที่มีความเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวนั้นเปิดเผยว่าภาพดังกล่าว ที่กลุ่มบินพารามอเตอร์ถ่ายภาพติดวัตถุประหลาดในท้องฟ้าส่วนตัวมีความเชื่อมั่นว่าไม่ใช่เครื่องบินไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ไม่ใช่นกไม่ใช่โดรน แต่เชื่อว่าเป็นวัตถุคล้ายยานของมนุษย์ต่างดาวเพราะจากสถิติที่มีการรวบรวมในพื้นที่จังหวัดกระบี่หรือจังหวัดภูเก็ต พบว่าท้องฟ้าจุดดังกล่าวมีการถ่ายติดและบันทึกข้อมูลของยานมนุษย์ต่างดาวได้บ่อยครั้ง ฉะนั้นจึงเชื่อมั่นและมีความเป็นไปได้สูง ว่าจะเป็นยานของมนุษย์ต่างดาวลักษณะทรงกลมขนาดเล็กประมาณ 6-10 เมตร แต่ยังไม่มีชื่อปรากฏและยังไม่มีชื่อเรียกเป็นทางการในกลุ่มคนที่เชื่อเรื่องนี้แต่ยานมนุษย์ต่างดาวที่พบเห็นได้มากที่สุดในพื้นที่ประเทศไทยคือยาน ทรงยาวหรือ ซิก้า ครับก็มาดูกันนะฮะว่าเป็น UFO ใช่ไหม หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนะครับนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ